เดี๋ยววันนี้ผมจะเปลี่ยนตัวโคมนะครับ เพราะโคมมันเหลืองครับ ผมซื้อ โคมอันใหม่มาครับใสๆแบบนี้ เดี๋ยวถอดเปลี่ยนนะครับ ก็เริ่มจาก ถอดกันชนออกก่อนนะครับ เพราะว่าเรา ผมดูแล้วมันจะต้องขันน็อต ออกนะครับ เราต้องถอดโคมนี้ออกมาทั้งโคมเลย ครับเพื่อความปลอดภัยผมก็ถอดขั้วลบแบตเตอรี่ออกนะครับ เดี๋ยว มันจะมีสกรูสองตัวนะครับ คือตรงนี้กับ ตรงตรงนี้นะครับ ที่ยึดไฟหน้าไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสกรูออกครับ ใช้ ประแจ เบอร์สิบนะครับ เป็น มีน็อตสามตัวครับ มีตัวหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวดูข้างซ้ายอีกรอบครับ พอถอดน็อตสามตัวปุ๊บก็ เอาสายนี้ออกก่อนครับ บีบแล้วก็ดึงออก บีบ บีบแล้วก็ดึงออก มันจะมีเดือย ตรงนี้ครับ ต้องงัดงัดขึ้นนิดนึง แล้วก็ มันจะมีเดือยอยู่ ตรงแถวๆเนี้ย แถวๆตรงนี้นะ ก็ นะครับ นิดหนึ่ง ก็ สาย สายไฟครับ สายตัวไฟ headlamp ก็ ดึงออกตรงๆได้เลย สาย headlamp นะครับสายสายไฟสองทางก็ ดึงมันออกตรงๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวครับ ขั้วมันจะถอดยากแล้วก็ถอดทั้งหลอดไปเลยนะครับตรงนี้ ขั้วไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับเรา บิด แบบเปิดฝาขวดครับ บิด บิดแบบนี้ หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ อ๋อผิดอันนี้อันนี้เป็นไฟไฟ parking light ครับไฟไฟหรี่ แต่ที่เราถอดไปก่อนตอนแรกอยู่ สายนี้นี่เป็น อันนี้เป็น เป็นไฟเลี้ยวครับเนี่ยถอดออกมาได้แล้วครับ ถอดมาได้แล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนโคมนะครับ ดูมันจะมีสกรูอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่สี่จุดนะครับแล้วถอดออก อีกข้างหนึ่งผมลองใช้ งัดแล้วก็ เอาคัตเตอร์ค่อยๆกรีดให้กาวมันขาดนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดใครคิดจะทำตามเนี่ยต้อง เตรียมกาวนะครับแล้วก็เตรียม ตัวพวก ที่ใช้ล้างกาวครับเป็นสเปรย์ล้างกาว พอเราเอากาวออกแล้วเราแกะออกได้แล้วเราก็ควรจะ ใช้สเปรย์ที่มันสำหรับ ฉีดแล้วล้างพวกความเหนียวของกาวออก เราเช็ดให้แห้งแล้วก็ ใส่กาวเข้าไปใหม่ครับอัดกาวใหม่ เพราะว่าถ้าทำโดยที่ ไม่ได้เตรียมไว้แบบผมเนี่ยครับมันจะ อาจจะเข้าไม่สนิทครับแล้วก็ พอใช้ไปปุ๊บพอมันโดนน้ำก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นหมอกเป็นละอองน้ำอยู่ในในโคมไฟได้ แต่ว่านี้ผมทำครั้งแรกครับ ก็ ลองวิชาไม่ใช่ลองวิชาสิลองผิดลองถูกก่อนนะครับ หลุดออกแล้ว ครับ อันนี้ก็จะเป็นกาวเพียวๆเลย เนื่องจากว่าผม เอ่อไม่ได้เตรียม ไม่ได้เตรียมกาว ผมไม่รู้ว่ากาวนี่มันกาวอะไรนะครับยังไม่ได้หาแล้วก็มันไม่มีด้วยแหละ แล้วผมก็เห็นว่ากาวมันยังเหนียวอยู่นะครับก็เลย ผมก็เลยจะประกอบไปเลยโดยไม่ใส่ไม่ได้ใส่กาวเพิ่มครับ ก็เราลองใช้ไปก่อนครับถ้าเกิดว่า มันมีน้ำเข้าครับเป็นไอน้ำ ผมก็ต้องอาจจะต้องรื้อมาแล้วก็ อัดกาวใหม่นะครับเพราะเนื่องจากผมไม่มีกาว เดี๋ยว ที่เหลือก็ประกอบกันชนเข้าไปครับ นี่ครับไฟใหม่ ใสๆเลย ครับที่เหลือก็เหลือแค่ประกอบ กันชนเข้าไปนะครับ นี่เป็นโคมใหม่นะครับ เทียบกับอันเก่าครับอันนี้เป็นอันเก่า อันนี้เป็นอันใหม่ครับ ครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้อัดกาวใหม่นะครับแล้วก็ไม่ได้ล้างกาว ผมไม่ได้เอากาวอันเก่าออก ผมแค่ดันเข้าไปเลย ไอ้ตรงตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยปิดสนิทนะครับ ร่องมันร่องมันจะใหญ่กว่า กว่าของที่มาจากโรงงานนะครับ ด้านนี้ก็เป็นเหมือนกัน ร่องมันจะใหญ่กว่าเพราะว่ามันติดกาวเดิมครับ ดันเข้าไปเนี่ยมันเป็นยุ่นๆเนี่ยมันติดติดกาวกาวเก่า ผมไม่ได้เตรียม กาวอันใหม่แล้วก็ ไม่ได้เตรียมตัวที่มันจะฉีดแล้วก็ละลายกาวออกครับมันมี อ่ามันมีตัวที่ฉีดแล้วก็ละลายกาว แต่ผมไม่รู้ว่าใช้กับกาวแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ ตัวกาวผมก็ไม่รู้ว่า กาวอ่ะมันต้องใช้กาวแบบ มันเรียกว่ากาวอะไรครับเพราะว่ากาวเนี่ย อ่ามันลดมาสิบปีแล้วแต่กาวมันยังเหนียวเลยนะครับกาวมันยังมีความเหนียวอยู่ อันนี้ผมก็พยายาม ดันๆไปแล้วก็เป็นร่องได้แค่นี้ อ่า มันอาจจะ ใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ หรือว่าถ้าเกิดจะเกิดปัญหาก็คือ ความชื้นน้ำมันจะเข้าไปในโคมได้นะครับ ก็ทำให้โคมเป็นฝ้าเป็นฝ้าเป็นน้ำอยู่ข้างในครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เตรียมของครับเตรียมมาแค่ ตัวโคมมันใหม่แบบนี้ครับ เดี๋ยว โคมผมซื้อออนไลน์ครับเดี๋ยวผมจะ แนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแนบลิงก์ที่ซื้อไว้ใต้คลิป แล้วก็ เดี๋ยวลองใช้ดูครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่า เกิดฝ้าหรือไม่เกิดฝ้าหรือว่าน้ำเข้ายังไงหรือว่า ผมมาทำอะไรเพิ่มเติมตรงนี้แล้วผมก็จะ มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทีหลังนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็ลองใช้ไปก่อนนะ เพราะว่าหมดหน้าฝนไปแล้วก็น่าจะอยู่ได้นานอยู่แล้วถ้าเกิดน้ำมันจะเข้านะ เดี๋ยวพอปิดฝากระโปรงลงมาก็อยู่ประมาณตรงนี้ ก็อาจจะ อยู่ได้ครับ ก็เดี๋ยวที่เหลือก็เหลือแค่ใส่กันชนกลับเข้าไปนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับเพราะ ใส่กันชนก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอบคุณที่ รับชมนะครับก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ